เติมให้ละ 20 บาท มันก็ขึ้น 30 หรือเท่าไหร่
ทำยังไงเลย
แซ่บแซ่บฮะ มันก็มี
ไปเลยเด้
บ่รู้
แซ่บ
จ้า สวัสดีจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดิน อาหารที่ไม่ได้กินนานจ้า ผักแว่นจ้า กำลังล้างพี่น้อง ไม่ได้กินเฮิ่งแล้ว นี่เบิ่งหัวล่างเด้อ สวยงามจ้า หักหญ้าก็กิน เฮาเนี่ย บ่ดีคัก ให้เดี๋ยวบ่ได้กินแต่เฮิ่งแต่เฮิ่งหรอก
แม่น อ้าว หยังนี่น้ำแข็งนี่ฮะ เอาลง เออ เอาลงฮะ นี่คลิปนี้แล้ว
นี่ กันเก็บภาษีห่อกินเด้อ แฮ่ครับบ่ ฝนก็ตกละ จ้า บะฮิก ตำเรียบร้อยจ้า ภาษาหยังใส่บะขามติ
บะขามใส่น้ำก่อน น้ำเฮาอยู่ใดเด้
น้ำเฮาอยู่ใด เฮียเฮาอะไร ป่าเลาะเมียงมาเลาะ ตำดีๆนะ อย่าให้ครกเขาแตกแบ่งเหิงนะ
แตกกระดอกสุยกระเดียว
บะฮิกก็ซื้อดิ
แห้งกระยำ มีขิงก็ขิงใส่ บ่มีก็ตามใจฉัน แล้วแต่มีอันใดก็ใช้อันนั้น
เราบะขามเนาะ
เข้าไป บ่พอก็บดอีก
ยายใบละตีทำไมอะ
ไปเรียบร้อย
นี่
กำลังโก
โอ้ย เป็นตาเฮ็ดคักก็ไม่ไอ้นะ
บ่เฮ็ดดอก
ติ
เอ้ย ว่าเฮ็ดแล้วแต่ เอ้ย เกะหน่อยหน่อยหนึ่ง บ่ว่ากินแล้วมันอีเฮ็ดอะ
เนี่ย เปียะของแท้เลยอันเนี้ย เสียดายบ่มีเบ็ดนะมะขามอะ
ต้องได้บอนเด้
ต้องไปบอนเบ็ดก่อนเลย มีอาหารรส เปียะ เฮ็ดไดบ่เคยกิน กินให้เบิ่งได้ โอ้ย ตายแล้ว อันนี้ก็อุบาทว์มากเลย วิธีม้วนม้วนม้วน
ม้วนม้วน เลือกเอา ที่กินเนี่ย คำน้อยคำใหญ่ก็เลือกเอา อุ้ย น้ำลายไหล
คุย
อุ้ย คุย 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 คุย
ซาซาเลยว่า โอ้ย บ่ได้เติมเงินได้ยังอะ บ่ได้ เฮาบ่ได้โฮไง
มันก็บ่ค่อยได้โฮยล่ะ มันนี่วันมันเบิด เติมให้ละ 20 บาท วันก็ขึ้น 30 คือเท่าไหร่
ทำยังไงเลย แซ่บ
แซ่บแซ่บครับ มันก็มี
ไปเลยเด้
บ่รู้
ดูแล้วหอม โอ้โห หอม ดูน่าอยู่แค่เขียน โอ้โห แซ่บ เงินในโทรศัพท์น่ะ
ซื้อแพ็กเกจเหมา เหมา 30 บาท รับวัน เพิ่ม 30 วัน โทร 36 นาที นาน 5 วัน
<laughs> ต้องอม นี่จ้า อาหารที่บ่ได้กินเฮิงพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ละ น้องเก๊กไปกินแล้วจ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้า เปียะผักแว่นกับบักตำบักขามเนาะพี่น้อง บักขามสุกเปียะ ไว้ส่ำนี้ละ บ๊ายบาย สวัสดีเด้อจ้า ความสุขเล็กๆ น้อยๆ จ้า